ทางนู้นทางนู้นทางนู้น อเวนเจอร์ทางนู้นอเวนเจอร์อือฮะ ความเร็วเกิน อ๋อ หน่วยดาวเสาร์ ยูมัด อเวนเจอร์ อเวนเจอร์มีดาวเสาร์ยูเรนัสเนปจูน ยูเรนัสเอาไปแล้วเนปจูน นู่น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 อเวนเจอร์ อือฮึอเวนเจอร์ ตรงนี้เนี่ยโหสามร้อยกิโลเมตร ต่อชั่วโมงปกติมันต้องหนึ่ง ติ๊ก แล้วจากนั้นมันก็จะไปอันไกลโพ้นจากอเวนเจอร์ และอันไกลโพ้นเดินทางด้วย ความเร็วแค่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ อเวนเจอร์ หกกิโลเมตรสุดเลย สิบสี่กิโลเมตร สิบหกกิโลเมตร สองกิโลเมตร ก็ได้ นี่ปกติ มันประมาณนี้อ่ะฮะ นี่อเวนเจอร์ สิบหกกิโลเมตร และก็จะไม่มีวันหวนกลับคืนมาจนกว่า จะเข้าร่มสุริยะหรือจักรหรือออกนอกจักรวาลเรา และ ก็ ไม่มีวันหวน กลับ คืนมาอีกแล้ว จาก ออฟเวนเจอร์ ออฟเวนเจอร์จะไม่มีวันหวนกลับคืนมาอีกแล้ว จากระบบสุริยะเรา อันนี้ดาวพฤหัสบดีไปดูดูกระบาด ไหนดาวเสาร์ อันนี้ไง ดาวเสาร์ มีวงแหวน แต่ วงแหวนกลายเป็นฝุ่นไปไหนไม่รู้ ไม่หาดาวพฤหัสบดีเปล่าเนี่ย ดาวแก๊สทั้งนั้นแหละ ล้วนๆอืมล้วนๆชอบอุกกาบาตนัก อืม ชอบอุกกาบาตนัก พุ่งไปเลยพุ่งไปที่ชนดวงอาทิตย์ดีมาก อืมกระเด็นเลย อืมอุกกาบาตอันใหม่ อ๋อเดี๋ยวขอไปดูอเวนเจอร์หน่อย ไกลยิ่งกว่ายูเรนัสอีก อเวนเจอร์บ๊ายบาย ไออเวนเจอร์ ไม่ต้อง อืมโอ้โอ้โหโอ้โห อเวนเจอร์เข้าไปสบายแล้วนะโลก กลับไปยังโลกก่อน ดูจับตาดวงจันทร์ไว้ได้ดูดีๆนะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ดูเรื่อยๆนะครับ ดูนะ ดูนะครับ เน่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  ดูนะดูนะนี่เนี่ยเนี่ย มันก็จะหยุด เนี่ยมันออกห่างจากโลกก็จะห่างจากโลก กลับมาเหมือนเดิม คืออะไร อืมใกล้โลกมากตอนนี้ โลกครับ ขอโทษ ได้เวลาเวียนหัวแล้วป้าม และดวงจันทร์ก็จะไม่มีวันกลับหมุน หมุนกลับคืนไป ถ้าเหวี่ยงแรงดึงดูดขนาดนี้โลกถ้าโลกเหวี่ยงแรงดึงดูดขนาดนี้เนี่ย เอออยาก มีมูลไหมอะมูลอะโอ้ไม่มี เกลือจัง จะให้ดวงจันทร์มัน มันหมุนจนจรวดเหยียบไม่ได้ และดวงจันทร์ก็กลายเป็นบริวารของโลกอย่างสิ้นเชิง และโลกก็พอโลกไม่มีดวงจันทร์โลกก็จะ ฆ่าตัวตาย <laughs> วับ ป้าม เว้นแต่ดาวพุธ ดาวพุธกลายเป็นโกโก้คันไปแล้ว และแต่ผมจะให้ดวงอาทิตย์เดินทางด้วยความเร็ว บ๊ายบาย และดวงอาทิตย์ก็ไม่มีวันเก่าโหนกลับคืนมาแล้วก็ หายแต่ออเวนเจอร์ยังไม่ เอ้ย เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดได้ไง เดี๋ยว ระเบิด มาจากไหน เฮ้ย รู้อยู่ว่าโดนที่ไม่สามารถระเบิดได้แต่โดยที่ผมจะให้มันเหวี่ยงดูจากวงโคจรแต่กลับกลายว่ามันวง ดาวต่างๆไม่มีดวงอาทิตย์เป็นใจกลาง เพราะฉะนั้นหลุมดำก็ต้องเป็นใจกลาง อู้ โอ้หลุมดำเป็นใจกลางได้เยี่ยมมาก และหลุมดำก็เดินทางด้วยความเร็ว เงี้ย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  เงี้ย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  หลุมดำขยับแล้ว กินเรื่อยๆจะได้มีแรงระเบิดบ้าน กินเยอะๆจะได้มีแรงระเบิดบ้าน หลุมดำ หลุมดำ ถ้าผมลองสร้าง ดาวอังคารดูเออเอาดาวพลูโต ดาวพลูโต ดาวพลูโตอย่างกับดาวพุธเนี่ย แม้ยังไม่ทันได้ถึงหลุมดำเลย เอาละครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิป หน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ จบด้วย จบด้วยกัน จบ ฉากจบ อืมอย่างอลังการ เอ๊ะเดี๋ยวนะในเมื่อที่แรงดวงที่มันสามารถทำลายดาวได้แต่ทำไมอุกกาบาตไม่แตกกับดานแยกออกอ่าจบแล้วครับ